ค่ะคุณผู้ชมคะกลับมาอยู่ในช่วงที่ 2 ของรายการฮวงจุ้ยพลิกชีวิตค่ะ อย่างที่เกริ่นกันไว้แล้วในช่วงที่แล้วว่าในช่วงนี้เราจะให้อาจารย์โชคดีเนี่ยมาแนะนำกันว่าสำหรับเริ่มต้นปีใหม่อย่างนี้เนี่ยควรจะมีสิ่งใดที่คนเปลี่ยนในบ้าน หรือว่ามีสิ่งใดที่ต้องนึกถึง หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราบูชาอยู่เนี่ยสำหรับคนขึ้นบ้านใหม่
ครับ
สิ่งใดควรจะนึกถึงเป็นอย่างแรกค่ะ อาจารย์คะสำหรับคนที่กำลังต้องการจะเปลี่ยนชีวิตดีๆในช่วงปีใหม่อย่างเนี้ยอาจารย์คิดว่าสิ่งไหนในบ้านคะควรที่จะเป็นสิ่งที่จะเป็นต้องเปลี่ยนอย่างแรกคะ
ครับ ต้องเป็นอย่างแรกเลยบางคือสิ่งที่ต้องเปลี่ยนก็คือตัวหิ้งพระนั่นเอง
ค่ะหิ้งพระ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเนี่ยที่อยู่ในตัวที่อยู่ในบ้านเราเนี่ย
ค่ะ
บางครั้งบางคราวนี่อาจารย์เข้าใจนะครับว่ามีของดี
ค่ะ
ไปเก็บไว้ในตัวบ้านเก็บไว้ในลึกเก็บไว้ในห้องเซฟ
ค่ะ ค่ะ
ห้องสำคัญแต่ลืมนึกไปว่าควรจะตั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้อยู่บริเวณตรงห้องโถง
เอาแล้วอย่างบางบ้านเขามีห้องพระอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์
ถ้ามีห้องพระก็คือถ้าอยู่ส่วนหน้าถือว่าโอเคแต่ห้องพระอยู่ด้านหลัง
ค่ะ
ก็ยังได้อยู่แต่เราต้องอัญเชิญพระมาตั้งอยู่ส่วนหน้า
ก็คือควรจะ
อยู่ส่วนหน้า
แบ่งให้อยู่ส่วนหน้ายังไงก็ต้องมีพระอยู่ส่วนหน้าส่วนโถงของบ้านค่ะ
ยังไงก็ ถูกต้องคือสิ่งที่ดีๆเนี่ยก็จะเข้ามาอยู่เรื่อย
ค่ะ
นะสิ่งที่ไม่ดีสมมติว่าคนที่ไม่ดีหรือคิดไม่ดีหรือปัญหาสิ่งที่มีปัญหาอะไรเยอะแยะมากมายเนี่ยมาที่บ้านของเราเนี่ยไม่เกิน2 ครั้ง
ค่ะ
แล้วก็จะหมดไปแล้วสิ่งที่ดีก็มางานดีๆก็เข้ามาในเมื่องานดีก็ต้องมีเงินตามมา
อืม ค่ะ ค่ะ
แต่เก็บทรัพย์อยู่ไม่อยู่นั่นคืออีกเรื่องนะ
อ๋อ
จัดในบ้านให้ถูกหลักฮวงจุ้ยก็คือต้องมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทำไมเราไปในโบสถ์ทำไมพระประธานถึงต้องหันออกหน้าโบสถ์
ค่ะ ค่ะก็จะถามพอดีว่าแล้วพระที่บ้านหิ้งพระควรจะหันออกทิศไหน
ใช่ โดยปกติแล้วเนี่ยหน้าบ้านอาจารย์ต้องย้ำนะครับหน้าบ้านของเราจะเป็นทิศอะไรไม่ต้องสนใจ
ค่ะ
สำคัญอย่างเดียวว่าหิ้งพระสมควรจะต้องหันออกหน้าบ้านเท่านั้นนะครับอย่าเปลี่ยนตัวทิศเกี่ยวกับหิ้งพระที่ไม่ถูกต้องอย่างเช่นยกตัวอย่างนะครับหน้าบ้านหันทางทิศเหนือ
ค่ะอืม ค่ะ ค่ะ
ส่วนใหญ่ก็จะตั้งพระทางด้านซ้ายมือคือทิศตะวันตกหันไปทางทิศตะวันออก
อ๋อ
คือการตั้งพระในตัวบ้านคือคุณตั้งได้หมดเลย
ค่ะ
ถามหน่อยนะครับว่าตั้งแต่3 เดือน6 เดือนหรือ1 ปีตั้งแล้วเกิดอะไรขึ้น ต้องตอบกับตัวเองว่าอาจารย์ดีละถ้าดีคุณตั้งต่อแต่อาจารย์จะบอกเลยว่ามันไม่ดี
ค่ะ อืม
การตั้งพระหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมดเลยเนี่ยควรจะตั้งหันออกหน้าบ้าน
ค่ะ
เท่านั้น
ไม่ว่าอย่างที่อาจารย์บอกว่าทิศเหนือคือเป็นทิศที่เหนื่อยสุดแต่ว่าเกิดว่า
เหนือ
เราตั้งพระแล้วเนี่ยพระที่หิ้งพระหันเอาทางทิศเหนือก็ต้องตั้ง
ครับ เหมือนกันคือทิศเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไม่ได้
ค่ะ
แต่สิ่งที่ดีๆมันเข้ามาอยู่เรื่อยนะเหนื่อยสิ่งที่ดีๆคือเวลาคนทำงานเนี่ย เหนื่อยกายได้อย่าเหนื่อยใจ
ค่ะ
นะครับเราทำงานเหนื่อยขนาดไหนทำงานเหนื่อยมากต้องเห็นเงิน
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าทำงานเหนื่อยขนาดไหนไม่เห็นเงินเห็นแต่อะไรเห็นแต่ปัญหาเห็นแต่ปัญหาทำยังไงดี
อืม ค่ะ
พอไม่มีทรัพย์ก็ต้องไปกู้ พอกู้ปั๊บปัญหาก็เกิด
ค่ะ
ถ้ามีครอบครัวก็ต้องทะเลาะกันส่วนใหญ่คนส่วนใหญ่ที่ทะเลาะกันส่วนใหญ่ปัญหามาจากเรื่องเงินซะส่วนใหญ่
ค่ะ
ถามว่าเป็นเพราะอะไร เราลองจัดปรับเปลี่ยนว่าหิ้งพระหันออกหน้าบ้าน
ค่ะ
คุณตั้งหันออกเมื่อไหร่2 อาทิตย์ถ้าไม่ดีคุณโทรหาอาจารย์
ค่ะ
นะแต่ส่วนใหญ่ที่ตั้งหันออกหน้าบ้านเนี่ยบางคนอาจารย์ตั้งแล้วก็ยังไม่เห็นมีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยอาจารย์ต้องถามคุณต่อว่าการตั้งพระเนี่ยพระพุทธกับพระสงฆ์คุณตั้งเสมอกันอ่ะ มันก็ไม่ถูกต้อง
อ๋อใช่ค่ะใช่ใช่
อันนั้นคือปลีกย่อยแต่หลักสำคัญคือหันออกหน้าบ้านก่อน
เอาแล้วถ้าอย่างนี้หันอาจารย์บอกว่าหันตรงหน้าบ้านใช่ไหมคะสมมติว่าบางบ้านเนี่ยเข้าไปปุ๊บ
คือหันออกหน้าบ้าน
จะต้องตรงประตูเลยหรือว่าจะซ้ายขวาก็ได้แต่ขอให้หันออกหน้าบ้าน
ไม่จำเป็น ซ้ายขวาตรงกลาง ถูกต้อง
อืม
ซ้ายขวาต้องหันออกหน้าบ้าน
และอย่างบางบ้านค่ะอาจารย์แบบว่าเปิดประตูเข้าไปปุ๊บอาจจะมีเป็นตู้เสื้อผ้าวางอยู่แล้วก็มีหิ้งพระอยู่นะคะแต่ว่าไม่ได้อยู่ตรงตู้คืออยู่ข้างหลังเขาไปอีกแต่หันออกมาหน้าบ้านอย่างนี้
อยู่บน ไม่ได้
ไม่ได้เหรอคะจะต้องวางบนหลังตู้อย่างนี้ค่ะ
ไม่ถูกต้อง มีทั้งถูกแล้วก็ผิด ถูกตรงที่ว่าหิ้งพระหันออกหน้าบ้านแต่ผิดไปบังเอิญว่าตู้นี่มันสูง
ค่ะ แต่ถ้าเกิดตู้เอาตู้บังถ้าตู้ไม่บังอะค่ะ
ถ้าตู้ ไม่บังคือได้
อ๋อ
ไม่ผิดไม่ผิด
คือยังไงก็ให้เปิดประตูบ้านเข้าไปแล้วก็ให้เห็นพระอยู่ให้มีหิ้งพระอ๋อ
ใช่แต่โดยปกติแล้วเนี่ยหิ้งพระต้องอยู่ส่วนหน้า
ค่ะ
อย่าไปอยู่ด้านหลังถ้าอยู่ด้านหลังสมมติว่าเป็นตู้เสื้อผ้าคุณเปลี่ยนยังไง
หันตู้เสื้อผ้า
เปลี่ยนด้านหน้า หรืออยู่ด้านหลังถ้าคุณอยู่ด้านหลังก็เท่ากับถ้าคุณเปิดหลังคือหิ้งพระ
ค่ะ
เป็นผู้ชายไม่น่าเกลียด
แต่ถ้าเป็นผู้หญิงค่ะ
ถ้าเป็นผู้หญิง อย่าลืมผู้หญิงกับผู้ชายต่างกันตรงที่ว่าผู้หญิงมีรอบเดือนนั่นแหละคือสิ่งที่ไม่ถูกต้องละแต่พระพูดไม่ได้ไงคุณอย่าเปลี่ยนนะคือพูดไม่ได้เราคิดเองคือไม่เป็นไรไอ้คำว่าไม่เป็นไรตรงนี้เนี่ยโชคลาภคุณจะเกิดได้ยังไงล่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
นะ
อืม
หลักโดยปกติการตั้งหิ้งพระอาจารย์อย่าเรียนให้ทราบนะครับว่าควรจะตั้งพระสงฆ์ต่ำกว่าพระพุทธเสมอ
ค่ะ ค่ะ
อย่าไปตั้งเท่ากันแต่บางบ้านบอกว่าชอบอาจารย์ อย่างเช่น
มีพระเกจิที่รัก
ใช่ที่เราชอบอะ
ได้พระเครื่องมา
อย่างเช่น ในจังหวัดระยองเนี่ยอาจจะเป็นหลวงพ่อหลวงปู่ทิม
ค่ะ
นะชอบมากเลย
ค่ะ
นะแต่ทางใต้เนี่ยชอบหลวงพ่อทวด
ใช่ใช่ค่ะ
อาจารย์จะถามหน่อยระหว่างหลวงพ่อทวดกับหลวงปู่ทิมเนี่ย ถ้าตั้งเนี่ยใครสูงหรือใครต่ำกว่า
หลวงพ่อทวดกับหลวงปู่ทิม
หลวงพ่อทิมคือมรณะไปแล้วใครน่าจะสูงหรือต่ำกว่า คิดว่า
หลวงอืม
ถ้าคนทางใต้ก็คิดว่าต้องหลวงพ่อทวดต้องตั้งสูงกว่า
แต่หนูว่าหลวงพ่อทวดต้องอยู่ต่ำกว่าไหมคะ
คือหลวงปู่ทิมเนี่ยกับหลวงพ่อทวดเนี่ยถ้าดูตามศักดิ์นี่คือเป็นพระสงฆ์
ใช่ค่ะมาเป็นพระสงฆ์หนูตัดสินใจไม่ถูก
นะยศเท่ากัน
ค่ะ
ต้องเท่ากัน
ต้องเท่ากันอ๋อแต่ว่าสำหรับเป็นพระพุทธรูปอย่างเงี้ยพระสงฆ์ก็ต้องอยู่ต่ำกว่า
ไม่มีอะไรสูงกว่าอะไร คือ ถูกต้องอย่างเช่นพระแก้วมรกต
ค่ะ
กับพระพุทธชินราชหรือหลวงพ่อวัดบ้านแหลม
ค่ะ
นะหลวงพ่อโสธรเนี่ยพระพุทธโสธรเนี่ยตั้งเนี่ยใครน่าจะตั้งสูงกว่าหรือต่ำกว่า
พระแก้วมรกตสูงสุดไหมคะ
คือจริงๆแล้วตามหลักคือต้องเท่ากันหมด <laughs> บางคนสงสัยไงว่า พระแก้วมรกตคือเป็นพระประจำ
ใช่พระประจำใช่ค่ะ
ถูกป่ะ นั้นบางทีเราชอบส่วนตัวนะอาจจะตั้งสูงแต่จริงๆแล้วเนี่ยหลักเนี่ย ถ้ามียอด
ค่ะ
นะก็คือพูดง่ายว่าไม่ใช่พระสงฆ์ตั้งเท่ากันหมดเลย
ค่ะ แล้วเกิดบางบ้านอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์แบบมีเป็นรูปปั้นพระสงฆ์อย่างทางใต้เป็นรูปปั้นของหลวงปู่ทวดแต่ว่าพระพุทธรูปดันเป็นพระเป็นจี้ห้อยคออย่างเงี้ยค่ะอาจารย์
อ๋อไม่เป็นไร อ๋อ อ๋อคือนั่นไม่เป็นไรนั่นเราไม่นับนั่นคือใส่ถ้วยหรือใส่พานได้นะแต่โดยปกติแล้วเนี่ยถ้าเรามีพระสงฆ์
อ๋อ ค่ะ
หิ้งพระตั้งต่ำ แต่เรามีหลวงพระพุทธโสธรหรือพระพุทธชินราช
ค่ะ ใช่ค่ะแต่เป็นจี้พระเป็นว่า
เราโต๊ะหมู่เอาเป็นโต๊ะหมู่แล้วกัน
อ๋อค่ะ
เล็กๆแล้วก็เอาพระพุทธชินราชมาตั้งสูง
อ๋อคือยังไงก็ให้อยู่ในระดับที่สูงกว่า
สูงต่ำ ต้องไม่เท่ากัน
คือขนาดไม่เกี่ยวแต่ว่าต้องสูงต่ำเท่านั้นอ๋อ
ถูกต้องสำคัญคือขนาดนะบางครั้งเนี่ยพระสงฆ์องค์ใหญ่
ค่ะ
พระพุทธองค์เล็ก
ค่ะใช่ค่ะ
ก็พระสงฆ์บังเอิญไปอยู่หน้า แต่พระสงฆ์พระพุทธเนี่ยดันไปอยู่หลังเลยไม่เห็นแต่จริงๆแล้วอาจารย์จะบอกว่าพระเขาเห็นเราไม่ต้องไปตัดสินใจแทนแต่ถ้าให้ดีเนี่ยคือขวางนิดนึงจะได้เห็นแต่การตั้งเนี่ยบังเอิญว่าพระสงฆ์เนี่ยตั้งต่ำนะแต่องค์ใหญ่แต่พระพุทธเนี่ยบังเอิญว่าองค์เล็กนะไปเสริมท่านให้สูงอย่างนี้ถึงจะเกิดโชคลาภ
ค่ะ อืม ค่ะ อันนี้สงสัยอีกนิดนึงค่ะอาจารย์สังเกตว่าจะมีบางบ้านที่แบบค่อนข้างจะมีฐานะส่วนใหญ่เขาจะบางบ้านสังเกตเห็นได้ว่าจะมีพระพุทธรูปอยู่นอกบ้าน
ครับ พระพุทธรูป
ค่ะมีแบบเหมือนเคยเจอที่หนึ่งในกรุงเทพนี่แหละค่ะเขาเป็นสร้างเหมือนเป็นศาลเหมือนศาลพระพรหมอะค่ะแต่ว่าข้างในไม่ใช่พระพรหมเป็นพระพุทธรูปอย่างนี้ถือว่าเป็นหิ้งพระไหมคะ
ครับ ถือว่าให้คนสาธารณะกราบไหว้
อ๋อ
อย่างเช่นจะเป็นพระพรหมสีหน้านะหรือจะเป็นพระอะไรก็แล้วแต่ที่อยู่ด้านหน้าส่วนใหญ่จะเป็นส่วนราชการ
ค่ะ ค่ะ
อย่างนี้ถือว่าโอเคดูแลทั้งหมด แต่เปลี่ยนจากพระพรหมเป็นพระพุทธแค่นั้นเองอาจจะส่วนใหญ่ก็จะเป็นพระพุทธชินราชประตูหน้าโรงเรียนส่วนราชการหรือว่าอะไรเนี่ยอยู่ทางด้านไหนหันออกด้านหน้า
อืม ค่ะ
แล้วจะเกิดสิ่งที่ดีคนเข้ามาก็คือไม่มีปัญหากับเราไง
ค่ะ
คนคิดไม่ดีพอเข้ามาเจอสิ่งศักดิ์สิทธิ์จบเลย
แต่ที่เห็นส่วนใหญ่โรงเรียนจะแบบ
ด้านข้างหมดเลย
ประตูหันข้างหมดเลยใช่ค่ะ
ถามว่าทำไมถึงต้องด้านข้างอิงกับทิศตะวันออกนั่นเอง
อ๋อ
ถามว่าทำไมต้องอิงกับทิศตะวันออก
ค่ะ
คือตั้งแต่สมัยไหนแล้วเราเรียนมาพระพุทธเจ้าตรัสรู้ทางทิศ
ตะวันออก
ตะวันออกคนก็นิยมต้องเป็นทิศตะวันออกแต่ทิศตะวันออกบังเอิญอีกแหละว่าตอนเช้าพระอาทิตย์ขึ้น
ค่ะ
ส่องมาที่บ้านล้างทุกสิ่งทุกอย่างที่ไม่ดีออกสิ่งที่ดีก็อยู่แต่ถ้าเราตั้งหิ้งพระหันออกหน้าบ้านสิ่งที่ดีก็เหมือนกับเสริมให้ท่านดีขึ้นดีขึ้นสิ่งที่ไม่ดีเข้ามาเมื่อไหร่ออกไปเลย
ค่ะ แล้วอย่างที่หลายคนเขาถือว่าจะไม่วางพระพุทวางหิ้งพระเนี่ยค่ะหันหน้าไปทางทิศตะวันตกอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ทิศตะวันตก คือจริงๆแล้วเนี่ยบางท่านก็ทราบบางท่านก็ไม่ทราบ
ค่ะ
เอายกตัวอย่างใกล้กรุงเทพก็คืออยุธยา
ค่ะ
นะพระนครศรีอยุธยาเนี่ย วัดพระมงคลบพิตร หน้าโบสถ์ส่วนใหญ่ก็จะต้องหันทางทิศตะวันออก
ค่ะ
แต่ทำไมวัดพระมงคลบพิตรหน้าโบสถ์ถึงหันไปทางทิศตะวันตก เกิดคำถามขึ้นมาว่าเพราะอะไร บางคนบอกว่าอาจจะเป็นไม่มีที่ตั้งอาจารย์บอกโดยทั่วไป 95% ในเมืองไทย
ค่ะ
หน้าโบสถ์หันไปทางทิศเหนือและทิศตะวันออก
ใช่ใช่ค่ะใช่ใช่
ถูกต้อง
ค่ะ
นะอาจารย์อย่ายกตัวอย่างอีกหนึ่งวัดวัดใหญ่พระพุทธชินราช หน้าโบสถ์ทำไมถึงหันไปทางทิศตะวันตก บางคนก็อาจารย์เคยไปจัดรายการทางจังหวัดพิษณุโลก
ค่ะ
คนในพื้นที่ยังไม่รู้เลย อาจารย์ทราบได้ยังไงก็ก่อนเข้าโบสถ์เนี่ยด้านข้างจะมีศิลาจารึกอยู่ว่า
ค่ะ
วัดนี้วัดนี้หันไปทางทิศไหนอะไรก็จะมีบอกอยู่คนไหนที่มีอินเทอร์เน็ตคุณ search ลงไปดูในวัดใหญ่พระพุทธชินราชหันไปทางทิศไหนนะอันที่สองคือวัดพระมงคลบพิตรอยุธยา
ค่ะ
ลงไปทางใต้หน่อย วัดห้วยมงคล
ค่ะ
จังหวัดประจวบคีรีขันธ์อยู่ตรงหัวหิน หลวงพ่อทวดองค์ใหญ่
ค่ะ
ตั้งไปทางทิศไหนเหนือใต้ออกตก ปัญหาเกิดเลยอ้าวเห็นส่วนใหญ่จะหันทางทิศตะวันออก
ใช่ค่ะ
แล้วทำไมวัดนี้ถึงมีสี่ทิศ เพราะอะไร เพราะว่าไม่คำนึงถึงทิศในการตั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ค่ะ
คนก็จะได้เข้าใจว่า ในเมื่อปีใหม่ละสิ่งที่ดีๆเข้ามาทั้งปีเลยนะอาจารย์บอกว่าทั้งปีเลยคุณอย่าไปเปลี่ยนแปลงนะแค่คุณ องค์พระหันออกหน้าบ้าน
ค่ะ
พระพุทธและก็พระสงฆ์ตั้งสูงต่ำไม่เท่ากัน
ค่ะ
หันออกหน้าบ้าน ดีทั้งปี
อืม
ดีตลอดไปถ้าคุณไม่ย้ายไม่ปรับเปลี่ยน
ค่ะ ค่ะ
อาจารย์เรียนให้ทราบเลยนะครับ
ค่ะ
อย่าไปคำนึงว่าหน้าบ้านเป็นทิศตะวันตกหน้าบ้านเป็นทิศใต้ตั้งหิ้งพระไม่ได้อาจารย์บอกตั้งได้ ทุกวันนี้คุณตั้งทิศไหนถ้าหน้าบ้านทิศใต้คุณตั้งทางทิศเหนือหรือทิศตะวันออกก็คือขวางบ้าน นะไม่ได้หันออกหน้าบ้านแต่ถามว่าถ้าเวลาเราจะปรับเปลี่ยนน่ะโอ้โหอาจารย์หิ้งเจาะยากมากเลยอาจารย์บอกคุณไม่ต้องเจาะหิ้งนี่อาจารย์พูดถึงองค์พระ
ค่ะ ค่ะ
คุณก็กลับองค์พระหันออกหน้าบ้านแค่นั้นเอง
อืม
ยากตรงไหน
กับองค์พระเอา
สมมุติว่าหน้าบ้านเนี่ยหันทางทิศเหนือ
ค่ะ
คุณก็ต้องตั้งหิ้งพระทางทิศตะวันตกหันไปทางทิศตะวันออก
ใช่ใช่ค่ะ
หิ้งเหมือนเดิม
ค่ะ
องค์พระจากทิศตะวันออกคุณก็กลับไปหันหน้าบ้านก็กลายเป็นทิศเหนือไง
อ๋อ
คุณไม่ต้องเปลี่ยนหิ้งไงแค่องค์พระ
อ๋อ ค่ะ
หันออกหน้าบ้าน
อืม
เท่านั้นเอง
ค่ะแล้วอย่างนี้ในการทำหิ้งอะค่ะอาจารย์มีฮวงจุ้ยในการวางสิ่งต่างๆบนหิ้งไหมคะ
ครับ อันนี้อยู่ที่ทุนทรัพย์
อ๋อ
ทรัพย์ของเราเนี่ยมีมากมีน้อย
ค่ะ
บางคนบอกอาจารย์ไม่มีหิ้งอ่ะเป็นโต๊ะหมู่ได้ไหมเหมือนกัน
ค่ะ
ตั้งโต๊ะหมู่นี้จะเห็นชัดเจนเลยว่าพระสงฆ์ต้องตั้งข้างล่างนะ
ค่ะ
ส่วนพระพุทธตั้งข้างบน
ค่ะ
นี่คือความแตกต่าง
แล้วในส่วนของการวางแจกันดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์วางมันจะมี บนหิ้งพระจะมีที่ใส่ที่ปักธูปเทียนที่ปักธูปแล้วก็มีที่ปักเทียน
ปักธูปเทียนส่วนใหญ่ก็อยู่ข้างล่าง
ค่ะแล้วก็มีแจกันอย่างเงี้ยแล้วเกิด
เจอกันอยู่ซ้ายขวา
แจกันที่บ้านมันมีแต่แจกันทรงสูงปักดอกไม้ขึ้นไปสูงบังพระพุทธรูปหมดอย่างนี้ดีไหมคะ
ครับ คือจริงๆแล้วถามว่า ถูกต้องไหมคือหลักเนี่ยคุณพระหันออกหน้าบ้านก่อนหรือเปล่า เอามาพูดถึงถูกต้องเลยนะไม่ใช่ว่าอาจารย์ดีหมดเลยแต่ทำไมทุกวันนี้ก็ไม่ดีบังเอิญว่าพระคุณไม่ได้หันออกหน้าบ้าน
ค่ะ ค่ะ
นะถ้าไม่ได้หันออกบ้านคุณต่อให้มีอะไรก็ไม่มีประโยชน์นะสิ่งที่ช่วยคุณก็คือหิ้งพระสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพราะเมืองไทยคือเมืองพุทธ
ค่ะ
แต่ของคนจีนเนี่ย เขาไม่มีหิ้งพระไม่มีอะไรนะเขามีแป๊ะกงเจ้าที่ตีอยู่เอี้ยอย่างเดียว
ค่ะ
ทำไมเขาถึงต้องหันออกหน้าบ้าน
อืม
แล้วทำไมเขาต้องเปลี่ยนน้ำ แต่ของไทยเปลี่ยนอาทิตย์ละวัน
วันพระเปลี่ยนครั้งหนึ่ง
วันพระวันเดียว
<laughs> ใช่ค่ะ
เท่ากับถ้าเป็นพระทำไมเขาไม่บิณฑบาตในวันพระวันเดียว เพราะอะไรเพราะยังกิน
อืม ค่ะ
ยังฉันอยู่
ค่ะ
ทุกวันแล้วเราล่ะ คิดเองว่าทุกวันพระไงแล้วคุณจะไปขอโชคขอลาภได้ไง
ใช่
กับอีกหลังหนึ่งไหว้ทุกวัน
ค่ะ
คุณว่าถ้าคุณเป็นพระเนี่ยคุณจะให้พรกับสองบ้านนี่คุณจะให้ใคร
อืม
ถูกไหมเรายังกินทุกวันวันละสามมื้อถูกไหม บางบ้าน เอาน้ำไปตั้ง นิดเดียว บอกว่าพระอิ่มทิพย์ถ้าคุณรู้ว่าพระอิ่มทิพย์นะคุณไม่ต้องไหว้
ค่ะ
พระอยู่ในใจพอแล้วถูกไหมเพราะทุกสิ่งทุกอย่าง นะนี่คือเมืองพุทธ
ค่ะ
เชื่อว่าคนที่ทำดีย่อมได้ดี
อ่ะอย่างนี้อาจารย์ก็จะบอกว่าคือให้ไหว้พระให้ไหว้ทุกวัน
ถูกต้อง
คือให้น้ำเอาน้ำไปถวายทุกวัน
ถูกต้อง
แล้วในส่วนของดอกไม้อย่างนี้อะค่ะอาจารย์
แล้วแต่กำลังของเรา
ส่วนใหญ่เขาจะแบบไหว้ทุกวันพระ
ก็นั่นอีกเรื่องหนึ่งคุณจะไหว้ผลไม้ก็ได้เอาดอกไม้อะไรคือได้หมดเลยแต่ครั้นี้ว่า
ดอกไม้ ค่ะ
มีพระสงฆ์แนะนำอาจารย์นะว่าในการไหว้ดอกไม้เนี่ย
ค่ะ
ที่ไปมีมัดเชือก
ค่ะ
หรือว่าจะเป็นหนังยาง
ค่ะ
ให้คายออก
เอาแล้วที่ร้อยเป็นพวงอะค่ะ
อย่าไปมัด เอาแล้วเป็นพวงนั้นอีกคือเรื่องหนึ่งอันนี้ดอกไม้ที่เขามัดเชือกมัดยางเอาไว้อะ
อ๋อ ที่มาเป็นกำ
ใช่ที่มาเป็นกำเนี่ยพยายามเนี่ยคายออก
ให้แกะเชือกออก
ถูกต้องแล้วก็ไหว้เขาว่าสิ่งที่ดีๆจะได้ไม่มัด
อืม อ๋อ
นี่คือพระแนะนำอาจารย์มาพระสงฆ์แนะนำอาจารย์บอกก็รับเอาไว้ว่าสิ่งที่ดีๆที่ท่านแนะนำมาอาจารย์ก็มาเผยแพร่ให้ฟังนะโดยปกติแล้วเนี่ยสิ่งที่ขาดไม่ได้ในการไหว้พระคือต้องมีน้ำ
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
น้ำต้องเปลี่ยนทุกวัน
ทุกวันเลยนะคะ
ทุกวัน
จะหมดไม่หมดก็ต้องเปลี่ยนจะแห้งไม่แห้ง
เปลี่ยน ใช่อย่าถามอาจารย์ว่าใช้น้ำอะไรดี
อืม จูจะถามพอดีเขาใช้น้ำอะไรดี
ใช่ คือโดยปกติแล้วเนี่ยถ้าคุณบอกว่าใช้น้ำแดง
ใช่ค่ะเห็นเขาให้น้ำแดงกัน
ถามต่อยี่ห้ออะไรอีกต่อเห็นไหม <laughs> มันก็จะมีปัญหาตามมาคือจริงๆการว่ายน้ำเนี่ยก็คือว่ายซับ
ใช่ ค่ะ
เพราะน้ำตามหลักของคนจีนคือตัวซับ
อ๋อ
ถูกไหมว่ายน้ำเมื่อไหร่ก็คือว่ายซับเมื่อนั้น เอาแก้วพอประมาณไม่ใช่ว่าเล็กจนเกินไปนะว่ายบ่อยๆว่ายทุกวันสิ่งที่ดีๆก็เข้ามาทุกวัน
ค่ะ อืม
แต่ถ้าคุณไม่ไหว้ไหว้มั่งไม่ไหว้มั่งก็วันนั้นก็จะเสียทรัพย์ โดยที่ไม่มีเหตุผลว่าทำไมถึงต้องเสียทรัพย์
อืม อื ม
นั่นคือเป็นเหตุผลหนึ่งที่คนจีนเขาเชื่อว่าการไหว้พระทุกวัน
ค่ะ
เปลี่ยนน้ำทุกวัน จะเกิดความรุ่งเรืองสำหรับเขาคุณลองสังเกตของคนจีนดูสมัยทำไมเขาต้องมีน้ำถึง5แก้ว
ค่ะ
เป็นเพราะอะไรเขาไหว้ทุกวันเขาเปลี่ยนทุกวัน
ค่ะ
ไฟในหิ้งในของแป๊ะกงเขายังเปิดสว่างเลยแต่ของเรามืด
ใช่ใช่ค่ะ
ไม่สนใจอยากย่ายมีถูกไหมคือทุกอย่างเนี่ยอยู่ที่การกระทำของแต่ละหลัง
ค่ะ ค่ะ
เราทำดีเราทำสิ่งที่ดีๆเข้ามาอย่างน้อยเราก็สบายใจได้ไหว้พระแต่บางบ้านเนี่ยโอ้โหอาจารย์ไม่มีเวลาใครไหว้ได้ไหมแฟนได้ลูกได้
คือให้เป็นคนใดคนหนึ่งในบ้านว่าอย่างว่าอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์ต้องมีสวดมนต์ด้วยไหมคะจุดเทียบสวดมนต์ทำให้ครบพิธีอย่างที่ทุกคนส่วนใหญ่จะทำตามวันพระอย่างเงี้ยต้องทำอย่างนั้นไหมคะ
พี่น้องเราได้ทุกคน นั่นคืออีกเรื่องหนึ่ง แต่หลักคือน้ำต้องเปลี่ยน
น้ำต้องเปลี่ยนทุกวันโอ้
น้ำต้องเปลี่ยนแล้วบังเอิญว่า
นี่เป็นความรู้ใหม่เลยค่ะ
ถูกต้องแล้วโดยปกติการไหว้ธูปเนี่ย ไหว้กี่ดอก
สามดอกค่ะ
ส่วนใหญ่ก็3ดอกแต่บางบ้านก็5ดอกบางทีก็9ดอก
ใช่ค่ะ ค่ะ เก้า
คือจริงๆแล้วเนี่ยการไหว้พระเนี่ยอาจารย์บอกแนะนำนิดนึงครับว่าต้องไหว้
ค่ะ
เปลี่ยนน้ำทุกวัน
ค่ะ
ส่วนจะจุดธูปหรือไม่จุดธูปนั่นคืออีกเรื่องนึงบางบ้านถามอาจารย์ว่าอาจารย์จุดธูปเนี่ยที่มันเป็นธูปปลอมได้ไหม
อืม ที่เป็นเสียบปลั๊กแล้วมีไฟเป็นธูปไฟฟ้า
<laughs> ใช่ ใช่อาจารย์ว่าอย่าทำเลย นะความศักดิ์สิทธิ์เนี่ยของพระเนี่ย
ไม่ เหมาะค่ะ
ในโบสถ์ในวัดวาอารามความศักดิ์สิทธิ์เนี่ยอยู่ที่ควันธูป
เอาแต่ว่าแต่แป๊ะกงของคนจีนเขายังใช้ไฟฟ้าได้เลยค่ะอาจารย์
นั่นคือเปิดไฟแต่การไหว้เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะไหว้ธูปจริง
อ๋อ
นี่คือคนรู้แต่ถ้าคนไม่รู้ก็คือเอาสะดวกไว้ก่อน
เสียบปลั๊กไปเลยตลอดเวลา
คือจริงๆมันจะมีข้อแตกต่างนะระหว่างเราจุดธูป
ค่ะ
ของจริง กับลองเสียบปลั๊กดู
ค่ะ
1 เดือนยอดต่างกันเลย
อืม
คุณจุดธูปสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่รู้นะเพราะไม่มีควันเขาไม่รู้แต่คุณจุดธูปเมื่อไหร่เนี่ยคือเขารับทราบแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ไม่นั้นนะในเมืองไทยทำไมต้องมีวัดไทยวัดจีนนะมีธูปจริงธูปปลอม
ค่ะ ค่ะ
เทียนจริงเทียนปลอมถูกไหม
ใช่ใช่ค่ะค่ะ
ถ้าอย่างนี้เราแค่อธิษฐาน พระอยู่ในใจอาจารย์ว่าเหมือนกัน
อืม
ไม่จำเป็นต้องไปวัด ถูกไหมไม่ว่าพระที่ไหนในเมืองไทยศักดิ์สิทธิ์อะไรก็แล้วแต่แต่ถ้าเราไม่ได้ไหว้พระที่บ้าน
ค่ะ
ไม่คำนึงถึงที่บ้าน ที่ไหนก็ไม่มีความศักดิ์สิทธิ์เท่ากับพระในบ้าน
ค่ะ
นะครับ
อืมค่ะก็เป็นความรู้ใหม่เลยว่าวันพระไม่ใช่วันพระคือพระที่บ้าน
ครับ
จะต้องมีการเปลี่ยนน้ำทุกวันและในเรื่องของการรักษาความสะอาดอย่างนี้ก็ต้องทำตลอดให้ดูสะอาดอยู่ตลอดเพราะว่าบางบ้านอย่างเงี้ยอย่างไปเจอบางบ้านฝุ่นเต็มเลยค่ะหิ้งพระอะไรอย่างเงี้ย
ถูกต้อง
อันนี้มันจะมีผลกับความเป็นอยู่ของเราในบ้านไหมคะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยหิ้งพระ สมควรจะทำความสะอาดบ่อยไหมอาจารย์แนะนำเลยนะครับว่าเปลี่ยนทำความสะอาด
ค่ะ
ใน1ปีแค่ครั้งเดียวช่วง7วันก่อนตรุษจีนเท่านั้นเอง
อืม
นอกนั้นคุณสังเกตไหมว่าของคนจีนเนี่ยที่เป็นแป๊ะกงแดงๆเนี่ยติจูเอียเนี่ย มีหยักใย แมงมุมเก่าสกปรก
ค่ะค่ะ
ขายดีมาก แต่ของคนไทยทำความสะอาดไว้ก่อน
อืม
โชคลาภจะได้มาอาจารย์บอกไม่เกี่ยวเลย
ไม่เกี่ยวเลยค่ะ
ไม่เกี่ยวเลยถ้าคุณหิ้งพระหันออกหน้าบ้านโชคลาภมาอยู่เรื่อยล่ะ
ค่ะ
นะแต่บางบ้านที่หิ้งพระไม่ได้หันออกหน้าบ้าน
ค่ะ
คุณจะเอาโชคลาภมาที่ไหนล่ะ
ค่ะ
ในเมื่อไม่มีโชคลาภมีอะไรล่ะ มีแต่ปัญหา
อื
เรื่องเก่าไม่ทันหมดเรื่องใหม่มาอีกละเราก็ไม่ทราบเป็นเพราะอะไรในเมื่อเราเป็นคนชอบช่วยคน
ม อืม ค่ะ ค่ะ
แต่ทำไมทุกวันเนี่ยทำไมปัญหาถึงเกิด ทำไมฟ้าดินไม่รับรู้เหรอเราก็ทำความดีตั้งเยอะอาจารย์บอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างฟ้าดินเขารับรู้
ค่ะ
แต่บ้านเราจัดผิดไงในเมื่อบ้านเราจัดผิดทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ไม่ดีไงมันไม่ถูกต้อง
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะอย่าลืมนะคะมีหิ้งพระที่บ้านหันพระพุทธรูปออกทางหน้าบ้านค่ะรับกับประตูบ้านแล้วก็อย่าลืมค่ะไหว้พระทุกวันเปลี่ยนน้ำทุกวันจะเสริมบารมีเสริมฮวงจุ้ยให้คุณค่ะในช่วงนี้เราจะพักกันสักครู่กลับมาพบกันในช่วงหน้าค่ะ